กลวยเหรอ
ข้าลาก่อนแล้วพระช่างตั้งทั้ง
ตังจำจังอ๋อ จังตังตั้งงำใกล้น้ำยางเนี่ยนะ
ข้าจะไปหาเจ้าแม่กวนอิมที่ภูเขาเหลียงซาน เจ้าแม่ เจ้าแม่ครับ
ซุนหอคง เจ้าแม่เคยบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าอย่ามารบกวนเวลาในยามเล่นแข่งของเจ้าแม่
เจ้าแม่ได้เล่นแกง
เจ้าจงกลับไปเดี๋ยวนี้ซุนหอคง หน้าที่ของเจ้าคือกลับไปอยู่ที่บ้านสายทอง เพื่อจะไปดูแลดาวพระศุกร์ ระวังอย่าให้พวกไอ้คล้าวมันยกคนจากค่ายบางระจันมาฆ่าแม่สีไพร นางเสือเจ้าคือเสือสั่งฟ้า เจ้าบอกดอกส้มสีทองด้วยนะว่าถึงยังไงเราคือนักสู้พันข้าวเหนียว
ไอ้ไรแล้วบุญ บ้า ลูกขาด ไอ้ปรินั้นก็เต่าได้กัน ก็คือตับทิมจะย้ำพอแล้วนะข่อยได้ก็แล้วว่า บ้าปนนะโจ้
วันนี้ยอดทองกูจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แล้ววันนี้เลย
น้องไอ้ไปกล้ากว่าใจ
เพื่อที่จะแย่งของกว่ายิ่งมาเป็นคู่ชีวิต
ใช่ วันนี้ข้าจะไป วันนี้ยอดทองไปกับข้าด้วย
ไปไหนครับ
ไปฆ่าคนไง
ผมอย่าไปกับพอดีต่อเจ้าเก็บเก้าอี้ก็เหลา
มึงไม่สู้ใช่ไหมทอง ไม่สู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่โจ้แต่ว่าคือมันไม่อ่านนั่นเหมือนกันแหละบริษัทเดียวกันแหละขี้คลาดจำกัดกันแหละ
เกิดมาไม่สู้คนมึงไม่บัดสีหมาแล้ววะ กูถามหน่อยสมมติเด็กวัยรุ่นวิ่งมาถึงเตะหน้ามึงในงานมึงจะทำไงอะ
ลมกับ โอ้ต่อไปไร แม่เนี่ยเด็กชัดเสียยกขึ้นลำตัวล่า
สรุปว่ามึงไม่สู้ใช่ไหมทอง
คือผมบอกตรงๆกับว่าผมกับเรื่องรบเปือนนี่ผมก็ตัดยางแข่งจอกกับ
ทำไม
ไม่โจ้ครับ แต่ไม่โจ้กับไม่โจ้ปักตัดยางแข่งจอก อ๋อกันกูโจ้กูปักแข่งจอกครับ แรงอยากกับคนผ่านจริงโมเราเนี่ยเกี่ยวปรำมันแค่ไม่ได้เด็ดขาด คือทีนี้เราโยกันด้วยความรักอย่าไปเครียดบ้านเมืองเราอยู่กันด้วยความสามัคคีเมืองนครจะได้มีความสุข อันนั้นท่านนายกแกบอกแล้วแกจะสร้างเมืองนครนะหยิกตันหาดใหญ่หยิกตันสงขลาหยิกตันเกลียงไม่ได้เมืองเราก้องดีกันลุยจริงเหรอ เพราะฉะนั้นอย่าไปปรำกูก็ไปโต้นกูไม่ขอบแล้ว ไม่ขอบเพื่อวันนี้ไปในลาดมันไปบอกเมกาว่ากูหลักดมของมึงเลยสิปริต แต่กูหลักดมก็กูดอยมันรู้เห็นเมกาว่าดมตองยิบ ตองยิบมันจะมึงยิบแล้วค่อยยิบไปละ แต่งซาปริต อะไรไรมันเตียวกิดปริต จริงกูไม่เคยลักก้องเคยนะกูบอกเสียดีไอ้ปริตดีลักแกล้งแรงไอ้ช่วยตองกูจอบมึงงั้นกูเคยลักก้องเคยวัวดอย
เห็นวันนี้มึงไปยิ้วลูกมองมาเจ้าไอ้ตรองตุ้ง
กูตามเลยว่ามองไรแม่กาว่ามองแก้วก็กูเอามาแล้ว แก้วก้องกูล่ะ งั้นโตกันกูยอมรับ แต่มาแล้วกูมาด้วยกาต้องไม่กอบปรีได้เลย อันมึงแน่แค่วันนี้มาแต่รุ่นรถปรีอยู่รุ่นตรงน้อยแต่ปอนส่วนปักมา กูใจว่าเวใจมันในปั๊มปอนส่วนปักตรงนั้นไอ้โต้ก็ว่าเวไม่ได้ก้นตกตกควาลันลันวะ ต้องเวไม่ได้ควายลงบนหัวมึงแล้วควาลงบนหัวกูปลื้นในปั๊มมันรู้เห็นเขียนว่าปั๊มป้าทอง ป้าทองไม่ปลื้นกันเจียงลงบนโต๊ะกันเลยเตือบล้อมกัน ไม่ใช่ต้องนี่ ใครกอบไอ้ต้องกูก็จะอยากกอบปรีได้ต้องไปเตะมันเดินทิพย์แต่เดินอดพี่กันอยู่ข้าวกันไม่ได้กิน กูว่าต้องมึงป้ามกูไปกินข้าวบ้านพี่น้องมึงที่ มันจะมันป้าแล้วพี่น้องกูที่ไหนในเมืองโคตร